สมเด็จพระเทพเคยพระราชทานความช่วยเหลือน้องฝนเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน วันนี้น้องทำตามฝันที่ได้สัญญาไว้จนสำเร็จ หลายคนอาจจะยังคงจำได้เรื่องราวของนางสาวบุปผาพงษ์ชนะที่เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน เคยถูกน้ำมันตะเกียงไฟลวกหน้าและลำตัว ตั้งแต่อายุ หก เดือน ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และได้มีโอกาสเข้าเฝ้า ก้มกราบแทบพระบาทขณะสมเด็จพระเทพ เสด็จทรงเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ขณะนั้นน้องฝนได้รับรางวัลชนะเลิศ และเป็นผู้ถวายรายงาน สมาชิกอินสตาแกรมท่านหนึ่งได้เล่าเรื่องราวไว้ว่า วันนี้กลับมาทำงานจัดงานที่สงขลาหาดใหญ่อีกครั้ง มีโอกาสนัดเจอน้องบุปผาพงษ์ชนะและคุณแม่ของน้องตอนน้องอายุสองขวบ สมเด็จพระเทพเสด็จไปจังหวัดสงขลา แม่ของน้องบุปผาเข้าเฝ้ารับเสด็จ และขอพระราชทานความช่วยเหลือจากหน่วยแพทย์ และพระองค์ท่านทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน ทำให้น้องได้รับการรักษาจนอาการดีขึ้น ถึงแม้จะมีแผลเป็นบนใบหน้า โดนเพื่อนล้อน้องตั้งใจเรียนโดยไม่ย่อท้อ เพื่อวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้า กราบพระบาทสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่แม่น้องเคยสอนไว้ วันนี้น้องทำสำเร็จแล้ว ได้กราบพระองค์ท่าน น้องบอกกับพระองค์ท่านว่าตั้งใจเรียนได้ที่หนึ่งมาตลอด แล้วอยากตอบแทนสังคมด้วยการเป็นครู พระองค์ท่านรับสั่งว่าขอให้ตั้งใจ ถ้าสอบได้จะพระราชทานทุนให้เรียนจนจบน้องน้ำตาไหลก้มลงไปกราบพระองค์ท่านอีกครั้ง มาวันนี้น้องสอบได้และได้ทุนพระราชทาน ศึกษาอยู่ปีหนึ่งคณะศึกษาศาสตร์ สาขาเคมี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องตั้งใจเรียนตามคำมั่นสัญญา จบมาจะไปเป็นครูสอนเด็กที่ด้อยโอกาสในชนบท น้องได้เล่าให้ฟังเพิ่มว่าได้รับจดหมายจากสำนักพระราชวัง สมเด็จพระเทพทรงรับคุณพ่อของน้องที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เป็นคนไข้ในราชานุเคราะห์อีกคนหนึ่ง รวมถึงตัวน้องได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน ได้ไปทำศัลยกรรมผ่าตัดผิวหนังบนใบหน้าด้วย น้องซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้นอกจากนี้ยังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งบริจาคเงินซื้อที่ดินและบ้านให้กับน้อง ให้มีที่อยู่อาศัยอย่างถาวรที่สงขลาอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ